ทอดกระดูกหมูแน่ปิ้งไก่แน่ตำบักทั่วแน่ เบิดซ้ำนี่แล้วแนวกิน เฮาน่ะสิอยากกินข้าวช่วงหนึ่งมันบ่ได้ไข่มันต้องสองหน่วย
ข่อยบ่ข่อยบ่ข่อยบ่กินข่อยบ่มัก
หน่วย
อืมเพิ่นบ่มักไข่นี่
แม่น บ่มัก
มักไข่อันค่ะ
อืม
มันนี่หน่วย
มัก
แต่ข่อยอยากใช้มดแดงข่อย มีไข่เข้าไปนำ
แซ่บเนาะ ตำใส่หมูแดงเนาะโอ้
มดแดงมีไข่เข้าไปในแซ่บใด
คักแล้ว
มึงชิมกัน
เออ คือรับหูรับตา เอาลงช่อง
อ่ะมาเปิดอีกแล้วพ่อกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อเออทางน้องน้ำฝน เออโดย
แซ่บแท้เนาะอันนี้
กินหอมนะบ่ใส่ผักเทียมอยู่บ่นาง
จั่วจั่วจั่ว
ยังบ่ได้ใส่
ตำเฮ็ดแน่ตำกระปูแน่บ่สิเอ้ยมื้อนี้
อ๋อน้ำลายเตะขานี่นี่
อืม ลายแตกถาเอ้าเอ้าซะถือถือ
<laughs>
หานี่ อืมเบิ่ง
นะ
พอพอฝนตำแหลกลายสิบ่แซ่บ เนาะทั้งสิเนาะ
ข่อยบ่มักปานใดได้อข่อยเด็กๆนี่แบบยำๆแหน่
บ่สิ ข่อยว่าคันบ่แหลกบ่คือว่ามันบ่เข้าเนื้อเอ้ย
แม่นบ่
บ่เข้าเนื้อเข้าหนังนะ
มันจาง
เห็นแต่ป้าข่อยตำนำเพื่อนเนาะ ยังคือบ่ได้ตำนี่ เอาปลาแดกให้แม่ฝน เอาสูตรได้บ่สิสามรสบ่
เอา สูตรแซ่บ
ฮะ สามรสบ่
อันนี้สามรส
เอ้า
รส
เผ็ดเค็มหวาน
เผ็ดเค็มหวาน เอาเอารสหนึ่งพอ
ฮะ เอารสหนึ่งพอเอารสใด
แซ่บ
ใช่สิเอารถเก๋ง <laughs> เอารถวิโก้ ฮะ
เอา เอารสดีก็ได้ค่ะมันบ่
เอารสดี
มันมันบ่แพงแน่
ว่า
<laughs>
สิผงนัวใช้หลายแซ่บหลายใช้หน่อยแซ่บหน่อยบ่ ใส่พอดีเนาะ ตำอาหารเที่ยงกันพี่น้องเอ้ย
เมนูตำมื้อนี้
อืม
อ้าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ พอพอพอ
โอ้ ใส่หลายแซ่บหลาย
ใช่แล้วปลาร้านะ
ใส่แล้ว
บ่ขี้ยั่ว
ยังใส่น้ำตาล
อืมน้ำตาล ตำนี่มันต้องออกเปรี้ยวๆหวานๆจักหน่อย เนาะว่าสิ
แซ่บเนาะ
สิอีกจองหน่อยนึง อืม ตำทั่วให้ได้ก็อยากใช้มดแดงข่อย มีไข่เข้าไปนำ
แซ่บเนาะ ตามใส่หมูแดงเนาะโอ้
หมดแดงมีไข่เข้าไปในแซ่บใด
คักแล้ว
มันชิมกัน
เออ คือรับหูรับตาแท้
รับตาเดียวคือชามมันก่อน รับบ่เป็น คิดว่า เจ้าบ่ซีบ่ว่าสิ
เอ้าเจ้าแซ่บก็แซ่บเลยเนาะ
บ่แล้ว เป็นจะได้นาง
แซ่บคือตำบักถั่ว
เอาไปตำครัว
คือแปลกแท้ดิ
คอยว่า ใส่น้ำตาลอีกวะ
ใส่น้ำตาลอีกมันน้อยเดียวนึง
อืม
รสมันรสมัน
ฮะ รถมันอืม
รสมัน
เพิ่นจะไปซื้อมันมันเพิ่นจะไปขายมันใช้น้ำตาลเด้ เอ้า
เอ๊ะน้ำตาลนี่
เด้โอ้ยชาติแล้วอันนี้
เนาะ
มีแล้วว่าชีว่าตาผู้เฒ่าอีกแล้วเพราะว่าชี
เอาพอแล้ว เสียดายมันสิบาทพวก
ออกหวานๆเปรี้ยวๆได้จังแซ่บ เรื่องตำบักทั่วนี่ ข่อยมักแนวนั้นได้เจ้าว่าบ่ ใส่มะกอกด้วยแซ่บมะนาวว่าสิ
เอามากรอกให้แซ่บ
มะกอกแซ่บกว่ามะนาวเนาะ มะนาวมันสิฉ่มจี๊ดโพดเนาะ
กรอกสิหวาน
อืม ตามแบบบ้านนอกเขาเนาะ อืม ล้างให้ได้มะกอกก็เก็บมาแต่ป่า อืมพอ ล้างก่อน ต้องใช้ไปขายมันแล้วกัน โอ้โต ชักแท้นี่ ว่าเป็นน้ำแท้บ่สีผู้
อืม เนาะ
แซ่บ
อ่าตะ
มันนี่มีตำนี่ตำกระปูตำเฮ็ดตำมักทั่ว เจ้าบ่คิดอยากชิมจักดีบ่ เอามือแล้วจับ
เออ
เฮ็ดบาดนี่อืม
โก้เลยบาทนี่
แซ่บ พอ ใครบ่แซ่บก็อย่าแล้วข่อยแซ่บล่ะ
ถ้าตามเองเนาะ
ข่อยเป็นคนตำ
<laughs>
ไว้เดี๋ยวก่อน ข่อยเป็นคนตำข่อยบ่แซ่บก็บ่จักความว่าแล้ว ถ้าเกิดได้ข้าวตำอยู่ห้านคือแซ่บแท้เนาะ เครื่องเพิ่นครบบ่เนาะว่าสิ
เออคนนี้ทุกอย่างเนาะ
อืม สิมื้อนี้สิบ่สิสิมื้อนี้สิกินสองผ้ามื้อนี้ กวดไว้ก่อน ตัวนี้วัยรุ่นตัวนี้
เอาไปด้วยว่าตัวนี้
วัยรุ่น หลายพวกเจ้าเคยนี่
โอ้ยหลายคนแล้วพอแล้ว
เนาะ
สิบเบิดเลย
เบิดเนาะ ไปถ้วยนี้อีกก่อนเด้อ
เติมมันผู้เฒ่าใช่
<laughs> กินบ่ไข่นี่
บ่ยันยันแค้น
ฮะ ยังแก้น แซ่บอยู่แล้วบ่สิเอ้ย แต่บ่แซ่บบ่จักแล้วเนาะใช้เบิดกวนกูแนวได้ข่อยก็ได้ บ่แม่นร้านอาหารเนาะ กดไว้ก่อนเด้อ เจ้าเผาเด้อข่อยสิไปเอิ้นสร้าง เด้อว่าสีเด้อ อืม เผาถ่าเด้อ อือไปเบิ่งกัน อืม โอ้เพิ่นขายซื้อมันมานี่
เออสวัสดีเด้อ
โดยสบายดี โลเท่าไหร่อีหล่ะน่ะ
โลสองพันสี่
โลสองพันสี่ ได้จักโลนี่เจ็ดสิบ
อันนี้เจ็ดสิบ
หกสิบแปด
อันนี้ แม่นหกสิบแปดแต่ว่า
อืมโลสองพันสี่
โลสองสองสามพันอันสี่สิบเก้า
เห็นบ่
อืม
ได้จักสอบได้จักโลได้ขายนี่ ใช้ผลบริจดบ่ เอาพอได้เงินใส่ถุงใส่ไทย
นะ พอได้ซื้อ
ควัดบ่แล้วบ่มันเจ้าน่ะ
ฮอตแล้วยังอยู่หน้าผมยังพันนาเมือ
เฮ้ยหมดแล้วบ่
เออเบิ่งดูมาสิ อืม ซื้อแต่มันบ่คนบ่ซื้อบ่
คนบ่ซื้อบ่คนนี่
โลเท่าไรผู้นี่
จะมาข่อยจากโล
จักแล้ว
สี่สิบไป
ฮะ
ประมาณสี่สิบไป
สี่สิบปลาย
เอ้า ข่อยก็สิขายผู้นี่โลละพันก็เอาดอก ขึ้นเบิ่งดู
อึบ
ว้าวห้าสิบ
โอ้ ยได้ห้าสิบสี่ ได้ห้าสิบสี่พันโลละพัน อืมชื่อเมื่ออันไถนาช่อยท้องใช้ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
โอ้เบิ่งข่อยดู ขอติดเบิ่งอีเด้อ
ลงแล้วตอนให้ช่อง
ฮะเจ้าก็สิติดบ่
เจ้าฮะ
หกสิบ
หกสิบไป หกสิบห้า
โอ้หกสิบห้าเลยโอ้ถึงแล้วเรา
โอ้หกสิบห้า
เบิ่งเบิ่งเฮาลองเบิ่งก่อนเด้อ
ว่าหกสิบ
สิได้อยู่ว่าจักห้าสิบพัน
หกสิบห้าพอดีโลด
เอ้านี่ก็โลหนึ่งมันนี่ หนึ่งสองสาม
อึบ
ว้าว
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้ากิโล จำกันกับเจ้า เจ้าหายสี่วะ
ห้าสี่
ค่อยขึ้นหน้ามาสิเอ้ย มือค่อยลงมาทะเบียนมาแต่หลวงพระบางอันนี้
นี่เด้ อเงินขายมันเด้อ
ได้เท่าไรอีล่ะ
ได้เท่าไรได้เท่าไร
สองแสนแปดสิบพัน
ได้สองแสนแปดสิบพัน
เลย
วันทั้งใช้เจ้าไปขุดเจ้าผลจิปันให้เจ้าเท่าไร
ให้แม่เนี่ยจะจะแปดสิบไปก็ได้
โอ้ชิให้แม่ให้แม่ได้แม่นี่วะ
โอ้ไอ้แม่พูดเลย
โอ้ ก็ได้เจ้า
เดี๋ยวไม่บุญเห็นดอกเนาะ
กำลังจะดีใจไอ้นี่โอ้ไปไปไปอ่าดีกว่าอยู่ซื่อๆ
นี่ก็พอดีเก็บไว้รวมค่าตู้เด้ตู้ซักผ้า
อืม โอ้ ไว้หยอดตู้ซักผ้าน้ำพลว่า เอาเอาไปเพี้ยนผู้ไปตู้ผู้ อืม เบิ่งไปเอิ้นสร้างก่อน
ลายมันจะได้จังไร
นั่น ได้จักล้านเหรอ
สองแสนแปดสิบ
อืมให้ไปตู้
โลสองสี่
อืม ท้องใส่บ่บ่เอาท้องใส่ให้ตู้ซักผ้า
อ่ะคือในตู้เย็นหน่อยเลยว่ะคือแล้วนี่เลย
อืม เออลำคณะผู้ควัดผู้คดได้สิบพัน
แล้วว่ารูปเล่แล้วว่ะ
ฮะ
รูปเล่แล้วว่ะ
ลบ
ทั้งคอดทั้งพักแล้วว่ะ
ได้สิบพัน
ทั้งแก่เราที่สิพันแล้วว่ะ
ไปแล้วเมียให้หน่อยไปแล้ว
ใส่นี่
เงินเฮียได้อีหละ ก็สองพันสี่ เต็ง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  ได้เวลาแล้วตู้เอ้ย ลงมาเด้อ เออสีแล้วเลยบ่เอ้าคือไว้แต่รถ อืม โอ้ของแนวลงมาอีก โอ้อืมอืมอืม หาก็ได้ห้องหนึ่งที่เพิ่นติดล็อกแก้ว ที่พอตู้เฮาก็ได้พอดีแล้วอันนี้ก็ลงมากินข้าวเด้อ อืม อืม เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว ตัดก่อนติ สิเอาแล้วคุณบ่จังสิกินข้าว อืมไป อืมให้ตู้แล้วแล้วก่อนติ เออเออป้าป้าซะ อืม เออเอาเก็บใส่ละอืม อืมโห ตักแล้วบ่ไม่ตู้แบ่งแล้วบ่ เออเดี๋ยวเยอะให้ทั้งบ่สีน้ำกับ อ้ายกินตำเฮ็ด ตำบักทั่วแบ่งแล้วเออเพิ่นสิกินต่างหากวัยรุ่นเพิ่นวัยชรากินต่างหาก อืม อะ อันนี้แม่ทอดมาแต่เฮือนกระดูกหมู
ใส่ลง
ทอดแล้วล่ะ มือไว้ทางกลางนะจานแม่มาแต่เฮือนพุ่น อัดแม่นก่อนเด้อเพราะว่าทางสร้างเพิ่นยังบ่ทันได้ลงมาต้องรอรอพอตู้อยู่ อืม อ่าเมียเราให้กินนี่บ่น่ะ
มีให้สิพันแม่
เออเด้อ
ซื้อเป๊ปซี่ไปซื้อโค้กรถ
อืม มักกินโคก อืมวันนี้ เมียสิมากินน้ำอีกแล้วบัดนี้
เมียมากินน้ำอีกวันนี้นะ
เอ้าเพราะหยังเมียถึงให้สิบพัน เพราะว่าปลาแดกแป้งนัวอยู่นำเมียเบิด นมลูกก็อยู่นำเมียแม่นบ่ฝน อ่า
ทุกอย่างเนาะ
แม่ทุกอย่างเมีย อืมอยู่นำเมียเบิดแม่นบ่ทองใส ทองใสนี่จะซื้อกินอันนี้ก็ย้ายสูบ ทองใสนะ
อนาคตข่อยไปใช้กันแบบนี้ทุกอย่างเอาเมียเบิดเลย
<laughs>
ท้องใส่สีท้อง
แม่นว่าทองใส อืม เพราะว่าเมียน่ะเป็นธนาคาร
ธนาคาร
อืม
เข้าง่ายออกยาก
แม่น ดีนะฝากเงินนำเมีย อืม มันบ่มีตู้ เอ ที เอ็ม
หากแต่บ่ออกดอกเบี้ยเนาะ
แม่นฝากนำเมียน่ะบ่ออกดอกแล้วก็
พอเนี้ย
กดยากอีกถอนก็ยากอีก ก่อนสิถอนยากคือยังเอาให้แล้วเฮาบัดซื้อมันเบิดเนาะฝน
เฮาเรียกว่าไง
กินเลิศเมียว่าข่อยเครียดแหละเมียว่า
กินบ่กินเบิดเลยนะบ่กิน
น้ำฝนมากินเลิศกันเจ้าแฟนข่อยท้องใสฝนมามื้อแรกนี่เจ้านอนนอกเด้อน้ำฝนมา
กินจะกินแล้วนะตีหมูแดงนอนนอกบ่ต้องมาใกล้ข่อยดิ
อืม อ่า
บ่หายดอก
เหรออืมมามาบัดนี้ได้เวลาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ทางสร้างเพิ่นลงมาแล้วอืมแซ่บบ่
โดย
อื
กินตลอดทางทางเขา
ม กินตลอดระวังกระเพาะเด้อกินตลอด
เจ็บกระเพาะดอกยังเมื่อคืนเจ็บกระเพาะ
จมมาล่ะอืมติ๊บข้าวได้ท้องใสคือนะติ๊บข้าวได้ลูก
หนุ่ม
อืมตกมาตกมามานี่อาหารแบบนั่นนี่กินแบบเออกินบ้านๆมานี่มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อเออมาบ่สิเจ้าสิไปนั่งอยู่แจได
โอ้ยเจอะไรก็ได้หรอก
อืมแล้วสิกินอยู่บ่อันน่ะนะพี่น้องอันนี้ทอดหมูตำกระปูตำเห็ดอ๋อมีแต่ตำมื้อนี้แค้นเข้าคักช่างบัดนี้
กับตำ
มามาผู้ตู้แล้วท่านได้ล้างมือ
เอาเอาก่อนลงมือก่อน
อืมบ่ได้แล้วอืม
เขาเด้อ
อืมผู้ตู้แล้วล้างมือก่อน
มาลงมือมา
อืมมามามาเด้อสลายเอ้ยกินข้าวเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อทางนั้นเด้อ
โดยมามาอืมใช้สว่างนะสว่างเอ้ยมาเด้อ
ยังท้องผ้าบ่
ทางนั้นวัยรุ่นเขาอะนะอืม
ขึ้นมาห่วมแล้วของวัยรุ่น
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
อืมเชิญแซ่บเชิญแซ่บอืมเบิ่งดูจักตัวใดจักจางจักเข้มมีแต่กายบ้านน้าเตยยังไง
คือสิเนาะ
หืม
แม่งซี่กะ
ตัวนี้ตำกระปูแดงนะตัวนี้เออทอดกระดูกหมูมาแต่เฮือนบุกมันก็อยากสีชุ่มๆหน่อยจังหน่อยเอากินกันเดี๋ยวถ่ายคลิปกันจังหน่อยอืมบ่มีไผปากเลยวันนี้สงสัย
ดีเข้มนะ
อยากแห้ง
<laughs> ฮะ
อยากแห้ง
บ่ได้
ปากบ่ได้อยากแห้งยังอันนี้
เอาอยู่วะ
ไปเอาไปเคะพูก่อนอืมไปไปกินถ่ะโอ้วัยรุ่นสองคนนะอยู่พูดเดี๋ยวจะไปกินน้ำเขาพุ่นละโอ้ยมีผู้ถือกล้องก็สิถือไปก่อนแซ่บบ่ล่ะฝน
แซ่บ
ท้องใส
เลยแซ่บ
ถ้าบ่แซ่บแล้วเช้า <laughs> กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็อาหารก็ประมาณนี้แหละกินไปก่อนมื้อนี้หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วตั้งสร้างพักผ่อนทางสบุญก็สิไปเอาเหล็กเส้นก่อนสามเส้นมาให้ทั้งสร้างเทคานบนนี้กับอ่าคานเทิงนี่อ่ามันบ่พอเอาอีกก่อนอืมบล็อกเฮาก่อเบิ่งก่อนมันขาดมันบ่พอสำใดจังเอารถไปแก้เอา อืมบ่ชีบ่เอิ้นข่อยเด้อเนาะเจ้าเนาะ กินเพื่อข่อยเด้อเจ้า เจ้าต้องกินคำนี้ของเจ้าแล้วก็
เอาของเจ้าเด้อครับเด้อน้อยเนี่ย
น้อยแท้ เฮ็ดคำน้อยโพด ข่อยมักคำใหญ่
ทำไงวะ
เบิ่งเอาคำใหญ่ๆเด้อ บ่เห็นเจ้ากินข้าวแต่ดนน่ะได้
เอาหาคำเจ้าหาเพื่อนนี่
ฟังข่อยบ่นะเออตำกระปูนะข่อยอยาก
ตามกระปู
พระเจ้าคือบ่เอาหนึ่งพัก เอางับ อืมแซ่บอยู่บ่
อืม
แซ่บอยู่บ่แซ่บคือตำกระปูอยู่บ่ บ่เอาบ่หนึ่งพักนะ
หืม
หนึ่งพักขี้โคมน้ำขวดไปเอาไป มากินก็ตำกระปูช่างว่าอะไรเชอะ อืมมาพักมากินแล้ว หนึ่งพักหนึ่งมีอ่ะพี่น้องโอ้เจ้าเจ้าไก่ไก่ไก่
ไก่บ้านเฮาบ่ได้ไก่บ้านเขา
อืม อ่ะเดี๋ยวสิเบรกก่อนพี่น้องเอ้ยบาทนี้เบรกกินข้าวกินน้ำก่อนมาเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกันเอ่อมื้อนี้ก็ กินข้าว ทอดกระดูกหมูแน่ปิ้งไก่แน่ตำบักถั่วแน่ มาซ้ำนี่แล้วแนวกิน เฮาน่ะสิอยากกินข้าวช่วง สิมื้อ สองมื้ออะ
มื้อนี้กินกับปูนะเขาเมาผู้เดียวกับปู
หืมเอาโลด ตัวนี้คือบ่สุกแท้ท้องใสอีกว่าเมีย
โอ้
บ่สุกอยู่บ่
เอาไหมมันทำไม
อืมมันเนาะ
อืมมันเนาะ
ทางมันมัน
แล้วคันเฮาตำเฮาตำแต่กระปูนี่คันตำนี่เฮาสิเอาน้ำมันมันใส่น้ำ
มันจะคิ้วตามกระปูอย่างปูมันบ่คิ้ว
อืม นี่กระปูแดง
ยามใดเป็นแม่ให้คุณยามยามพ้นเนาะ
หืม
มันผล
ใช้ครับใช้กินนี่นะคือว่ามีไข่เหรอว่าแบ่งกันกับเมีย
เนี่ย
ใครได้ผู้จักหน่วยเลย
นั่นเหลือสองหน่วยนั่น
บ่อันนี้แพงแพงพวกก็เลยให้
หืม
อืม
ไข่
โอ้แพงผัวได้ให้ไข่สามหน่วย
อาบัดพ่อต้องแพงขึ้นให้อีกหน่อยนึง
ฮะเมียปันผัวผัวปันเมียบัดนี้โอ้
อืม
นี่ครับว่าคนนักแข่งกัน
หน่วยหนึ่งมันบ่ได้ไข่มันต้องสองหน่วย
สองหน่วย
ข้อยบ่ข้อยบ่ข้อยบ่กินข้อยบ่มัก
อืม อืมผลบ่มักไข่นี่
แม่น บ่มัก
มักไข่นั่นค่ะ
อืม
มันนี่สองหน่วย
มัก
โอ้
เอาแม่น
แม่ ว่าฉันนี่ผัวแพงเมียไข่อยู่ใส่กหามาให้
บ่มาก็เดี๋ยวว่ามากันสอนเนาะ
อืมผู้ละสองเนาะ
ไปโปรโมทเมียเลย
ว่าหยอกกันนะพี่น้องในมะกอกอืมตัวนี้ให้ประตูจ้ะนี่จองหน่วยนี่นี่
สามหน่วยเนี่ย
อืม ว้าไปมาสีตัวนี้ สี จองไว้ให้หน่วยหนึ่งนะ อืม นี่ใครพี่เด้อ มีอยู่บ่ <laughs> ตำใส่มะกอก อืมกินอิ่มในตู้เอ้ย
เห็น
อืม
ยังหลายอยู่ กินไหม
นี่หนึ่งพักกี่คม
จะเอามันงามทวน
เนี่ยมาชีเพิ่นกินเปรี้ยวเพิ่นพูมันเพิ่นอาย
เพิ่งผู้ให้ขายนะ
ตำชั่วปะ
ตัวทางชายว่ากระปุกแดงเขาไปขุดเมื่อเช้านี้
ฮะ อืมฮะเห็นบ่หยอกผัวก็เป็นแน่นะ ปูแดงก่อยไปขุดนะผู้เมียป่ะ
มัน มันน่าเชื่อ
ฮะ
เชื่อดิ
เชื่อเนาะ
ผัวก็เชื่อบ่น่ะ
เออ เออ
อืมผัวเชื่อเมีย
แล้วไปขุดแล้วก็เชื่อเลย
อืมเห็นเมียไปขุดเจ้านี่
เออ
ก็ได้เชื่อ ว่าไปว่ามาเมียบุญชื่อมา <laughs>
ไป
หยอกผัวก็เป็นแน่นำผลกัน
ไปจะไปขุดได้กระปูแดง
เป็นว่า
มันเลิกได้กระปูแดงพี่
เป็นว่า
แม่น
เพราะมันอยู่ในหิน
ตื่นตื่นแล้วผ่าคุณแต่ตื่นตื่นมองใหญ่ทำเนี้ย
อืมบ่แม่นกระปูตาบอดบ่ก็อยู่ตื้นแท้
ตัวหนึง แม่น กระปูมัน
ฮะ
ลงทาง
ปูตรงทางจักว่า
มันมีหินลายแล้วก็
อืมมันมีหินมันลงบ่ได้อื
นั่นแหละกระปูลงทาง
ม
แค่นั้นบางท้องท่านควายลายด้วย
กินเมี่ยงก่ะ
ไม่เป็นคนมันอยู่ป่า
ผ้าเก่งเนาะผ้านี่ก็ผ้าคุดเอาก็ได้กับผู้แดง
เนี่ยก็ผ้ากู
ผู้แดงอืม
เพิ่นแมว ขุดกระปูแดงกับผ้าขุดลงตื้นผู้เมียว่ากระปูลงทาง อืม ปูตาบอดเมียว่า
วัดบ่ถึงได้
อืมมันกวัดบ่ลง มันไปบ่ได้
ตัวนี้กระปูคาย
ไปอะไรนั่นมันได้กินสามไปก่อนเลย
อืม
แต่คุณกับปูแดงถึงก็ถือว่า
ไม่ได้ขูดจะไปใส่
เด็กแค่ไหนเนาะ อืม โอ้ยแซ่บเด้อตำบักถั่วไผตำนี่ดูสิ หึ
ชื่อแม่บุญ
หึแม่นบ่
ชื่อแม่บุญนะ
อืม เดี๋ยวจะได้ว่าชี้อ่ะ เราไปหาอีกนะ มันมีก็ตำเฮ็ด อืมยายตู้อะ อาหารน้ำผลแห้งน้อยกินได้หลายเด้อสิใหญ่ไว
ยันเทา
เงินเฒ่าก็อยากใหญ่ อืม
ทำนี่
ปัง อืม
มันกินไรกัน
ปูนา
นักลงเลย
ไผมันหนักลง
หาชิ้นหนึ่ง
เจ้านะ เป็นได้ขึ้นน้ำหนักลง กินข้าวหน่อยบ่
อันเห็นอะไรแน่
อืม
ลงในก็ดีนะนักไล่จะเป็นเมื่อวาน
จากตุ้ยหรือจากจ้อยค่ะ หือ
จะมีแล้วพอ
เอาทำนี่พออืม อยากตุ้ยกินในร้านเขา
โอ้ยยังเลย
ตุ้ยลำบาก
อืม
ไปเรียบ ลำบากเลยแหละ
มันบุญอยากตุ้ยอยู่ ขึ้นชิงมันจังอ้อมเนื้อด้วย อืมไปย่าก็หาล้างมือ
เดี๋ยวมันจะจริงจริง
อืมบ่มีไผกินน้ำเหล้ากระบาบเด้
เนาะ
ให้บ่นะ คุยใช้หลายกว่าตำบักถั่วแซ่บแซ่บ
ให้แล้ว ฮะ
เป็นจั่งใดแซ่บอยู่บ่กินผู้เดียว
ครับเนาะ
อืมกระบะกระเบาะเรา
กินผู้เดียวบ่ถึงห้องถึงให้
เอ้อให้พร้อมกินผู้เดียว
ให้แล้วหมู่ว่า
อืม
กินน้ำกันหลายคนว่ะ
อืมเราบ่มีบ่อนเข้า
เฮาบัดนั่งกินคนเดียวว่ะ
อืมกระบะกระเบาะ
มาสิหาทางเข้าก็บ่มีว่ะ
อืม
นั่งกินคนเดียว
อืมๆกินข้าวแล้วสาวแต๋ว
เนาะ
บ่บ่เจ้าก็บอก
กินข้าว
บ่กินโลบ่กินน้ำหมูบ่ได้ว่าเด้อเนาะ
อืม <laughs> ไปยันบ่อิ่มติอืมอ่ะพี่น้องเอ้ยนะพักผ่อนกันมันกินข้าวกินน้ำอิ่มยันว่าชีอายนะเฮากะอืมเราอาย
อืมอายอยู่บ่กล้ามาเลย
<laughs> บ่กล้ากินบ่ได้
อืม
อาย
ให้ให้
<laughs> อู้อ่ะสาพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้เบรกก่อนเด้อสบายดีเด้อ